สวัสดีค่ะ แน็ตจากเพจคนใจหมา วันนี้เราจะมาคุยกันถึงเรื่องการให้ยาหมา ยังไงไม่ให้โดนหมากัด แบบว่า บางคนก็หมากินยายากใช่ไหม ก็จะใช้วิธียัดยาเข้าปากหมาอะไรประมาณเนี้ย ซึ่งบางตัว ไม่ดุก็งัดได้ มันก็ไม่เป็นไร แต่ถ้าบางตัวที่แบบไม่ไว้ใจเจ้าของ ถ้าเราไปง้างปากมันอะไรเงี้ย มันก็มีเปอร์เซ็นต์งับมือ ก็อาจจะลำบากเจ้าของขึ้นมานิดนึงเนาะว่า ทำยังไงดีที่จะให้หมากินยานะคะ บางทีเนี่ยเราก็จะใช้แบบอย่างเงี้ยเนี่ยยาล็อตนี่วันนี้ เม็ดแค่นี้เอง นะ เราผสมกับอาหารเม็ดใช่ไหมแล้วก็จะหยอด น้ำมันมะพร้าว หรือบางคนหรูหน่อยก็น้ำมันปลาแซลมอนอะไรอย่างเงี้ย mix เข้าไปด้วยกันแล้วให้เขากิน อันนี้มันก็ได้ผลนะ เพราะว่ากลิ่นน้ำมันปลาหรือน้ำมันมะพร้าวอ่ะมันช่วยให้มันกลบกลิ่นยา หมาก็กินได้ง่ายๆไม่มีปัญหาอะไร แต่ถ้าบางตัวหมาของแต่ละคนบางคน มันฉลาดกว่านั้นอีก คือพอรู้ว่าเฮ้ยมียาปุ๊บเข้าปากแล้วถุยออกอะไรอย่างเงี้ย อันนี้วันนี้ก็จะมีเทคนิคง่ายๆนะคะ มาสอนให้แต่ละคนรู้ว่า จริงๆให้ยาหมามันก็ไม่ยากเท่าไหร่นะ ใช้เวลานิดนึงแต่ไม่ยากไม่ยากอ่ะเดี๋ยวเราจะมาทำให้ดูกันนะคะ โอเค ก่อนอื่นเลยนะคะ เราก็ต้องมีหมานะ โชคดีที่ล็อตนี่เขาเป็นหมาบ้าอาหาร เพราะฉะนั้นเอาอาหารอะไรมามันกินหมดทุกอย่างเลย แต่ว่าถุยยาออก ถุยแบบว่าสามารถเม็ดแบบ เล็กแค่เนี้ย น้องยังถุยออกมาได้อะโคตรจะนับถือมันเลย เพราะฉะนั้นนะก็จะใช้วิธีเอาอาหารเม็ด ประมาณนี้ที่เขากินได้1คำนะคะ แล้วก็เอายาของเขาเนี่ย เดี๋ยวใจเย็นน้อง แปะไว้ อยู่กับ อาหารของเขานะคะ เสร็จแล้วมาล็อตนี้มา เกิดเสร็จแล้วเนี่ย ข้างหนึ่งเราจะมีอาหารอยู่2ข้างนะคะ ข้างหนึ่งคือข้างที่มียา อีกข้างหนึ่งคือข้างที่ไม่มียานะ เราจะอาศัยความไวนะคะ ไม่ให้น้องคิดมากมาย เก่งมาก กินข้างที่มียาเข้าไปแล้ว เสร็จแล้วก็อีกข้างหนึ่งต่อเข้าไปเลย เนี่ย มันมาไวไปไว หมาเลือกไม่ทัน นะ ว่าเฮ้ยข้างในนั้นมันมียาหรือเปล่าวะ อะไรอย่างเงี้ย ถ้ายาแบบเม็ดใหญ่มากที่แบบว่ายังไงหมาก็รู้แน่นอน ลองดูว่ามัน แบะได้ไหม แบบว่าแบ่งครึ่งได้ไหม เก่งมากครับ เก่งมาก อย่าลืมนะว่าอาหารที่เราให้เขากินอ่ะ เม็ดมันไม่เยอะนะคะ มันแค่ในปริมาณที่เขาสามารถกินเข้าไปได้โดยที่แบบ ไม่ต้องแบบแบ่งหลายๆคำในการให้หนึ่งครั้งอะไรเงี้ย เก่งมากเลย แล้วบางทีก็ดูหน่อยนะ ว่าอาหารมันตกไปข้างๆหรือเปล่าอะไรอย่างเงี้ย แต่ส่วนใหญ่เท่าที่ทำมาวิธีนี้ได้ผลมากเลย พอมั้ง เก่งมากครับ เก่งมากเลย เก่งมากเลย แต่แบบว่า ล็อตนี้เขามีอาหารมียาอีกตัวหนึ่งนะคะ ที่มันเป็น เหมือน น้ำมันตับปลา ซึ่งอันนั้นน่ะ เม็ดแม่งใหญ่จริงๆ คือใช้วิธีนี้ไม่ได้ผลเลยอ่ะ เพราะว่าเม็ดมันประมาณนี้ได้อ่ะ แล้วก็ นี่ยังไม่รวมกับว่า เดี๋ยวนะ เอาไปผสมอาหารอะไรอย่างเงี้ย น้องก็ยัง สามารถที่จะแยกออกมาได้ แล้วเราก็ตัดไม่ได้ ไอ้อย่างนั้นมันสุดท้ายมันก็ต้องยัดว่ะ แน็กก็นึกไม่ออกแล้วว่าวิธีอื่นจะเป็นยังไง ก็ภาวนาว่าหมาแต่ละคนจะ ไม่ต้องโดน ยัดยาเยอะแล้วกันนะ ก็นั่นแหละ ไปลองดูเด้อ ได้ยังไงว่ามาด้วยนะจ๊ะ